สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำบวดลูกตาลสาคูค่ะ ค่ะ ก็จะมีลูกตาล ลูกตาลนี่นำไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะคะ ให้แข็งก่อนนะ จากนั้นก็นำมาแช่น้ำค่ะ จะได้ปอกเปลือกได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เป็นกะทิ ใบเตย สาคูเม็ดเล็ก เกลือป่น น้ำตาล ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ใบเตยลงไป รอน้ำเดือดค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เราตักใบเตยออกค่ะ จากนั้นเทสาคูลงไปเลยค่ะ เทแบบนี้นะ คนสักเล็กน้อย ค่ะ เราจะต้มสักสิบห้านาทีค่ะ ค่ะ พอเราปอกเสร็จแล้วนะ ให้นำไปล้างน้ำสักหนึ่งน้ำนะคะ จากนั้นนำมาหั่นค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราเลย เราก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะหั่นจนกว่าจะหมดค่ะ ค่ะ พอครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ปิดฝาอบเอาไว้ห้านาทีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราอบไว้ห้านาทีแล้วนะคะ จากนั้นนำมาล้างค่ะ เทใส่กระชอน เปิดน้ำล้างค่ะ เม็ดสาคูเราก็จะสวยแบบนี้ค่ะ สีใสมาก พักไว้ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เราใช้กะทิกล่องนะ ถ้าเราใช้กะทิคั้นสดก็เป็นหางกะทินะคะ แต่นี่เป็น กะทิกล่องนะ เราเลยต้องเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นใบเตยค่ะ เกลือป่น น้ำตาล คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ จากนั้นใส่ลูกตาลลงไปค่ะ ค่ะ เราจะรอให้เดือดขอบๆนะคะ รอให้ขอบขอบนี้เดือดเราถึงจะใส่สาคูลงไปนะคะ รอเดือดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ ขอบหม้อก็เราก็เริ่มเดือดดีแล้วนะ จากนั้นก็ใส่สาคูลงไปเลยค่ะ สาคูเราสวยมาก เม็ดใสสวยมากเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้เดือดอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ไปวางพักเอาไว้เดี๋ยวสาคูก็จะอืดขึ้นมาอีกนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ถ้าเขาอุ่นตัวลงสาคูก็จะพองตัวขึ้นมาอีกนะคะ น่าทานมาก บวดลูกตาลสาคูค่ะ เสิร์ฟค่ะ ค่ะ บวดลูกตาลสาคูเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ